ภาชนะถังแช่เย็นอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถแช่ได้ทั้งน้ำดื่ม พืชผัก โดยการใส่น้ำแข็งลงไปแช่เย็นได้ เหมาะและสะดวกสำหรับวัดป่าหรือว่าวัดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ หรือใช้ในการใส่เครื่องดื่ม แช่เย็น แช่น้ำแข็งไปในสถานที่ต่างๆ เช่น ในสถานที่จัดงานในการเดินป่าหรือว่าพักแรม หรือว่าไปทำโรงทานในสถานที่ต่างๆ ก็สามารถนำพาไปได้ด้วยดี ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าขนย้ายง่ายสะดวกมีหลายขนาด อันนี้ขนาดประมาณขนาด แปดสิบ ลิตร มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขนาด แปดสิบ ลิตร ซึ่งถังใบนี้ได้รับการถวายจากคุณโยมสมบุญกระจ่างรูปพร้อมครอบครัว ถวายไว้ณวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก ไว้สำหรับให้หลวงปู่ได้ใส่อาหารเครื่องดื่ม หรือว่าน้ำดื่ม ไว้รับรองคณะสัตยาญาติธรรมที่จะมาร่วมบุญ ก็เป็นตู้แช่ถังแช่ที่สามารถเก็บความเย็นได้ไม่โดยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนำค้ำชูให้คุณโยมสมบูรณ์กระจ่างรูปพร้อมครอบครัวจงมีความสุขมีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพะลัง